ล่าสุดสววันชัยประกาศขอเข้าวัดนะครับพร้อมกับประกาศจุดยืนสามข้อนะครับให้คนไทยทั้งประเทศได้รับทราบจุดยืนในฐานะที่เป็นสวถูกจับตามองว่าจะโหวตพิธาเป็นนายกหรือไม่แกเข้าวัดแล้วนะครับไปทำบุญไปนั่งสมาธิอะไรก็ว่ากันไปแกบอกว่าจุดยืนสามข้อเนี่ยมันเกิดมาจากคนเนี่ยตัดแปะคำพูดของแกก่อนหน้านี้เป็นตุเป็นตะว่าพิธาจะต้องไปเป็นฝ่ายค้านอะไรอย่างนี้เป็นการตัดแปะตัดต่อทำให้เกิดความเข้าใจผิด ประชาชนคนไทยทั้งประเทศทัวร์ลงแกยับเลยบอกว่าเข้าใจแกผิดเป็นอย่างมากจุดยืนของแกเนี่ยมีสามข้อ สามข้อนั้นก็คือหนึ่งใครรวมเสียงสสข้างมากแกจะโหวตให้คนนั้นซึ่งถ้าตอนนี้ก็คือคุณพิธาไง รวมเสียงได้ข้างมากเห็นไหมฮะสองเป็นไปตามหลักประชาธิปไตยและตามความต้องการของเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนอยู่แล้ว แกไม่ขัดเสียงส่วนใหญ่ สามเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองเพราะฉะนั้นแกเห็นสามข้อนี้ถ้าถอดสมการก็คือแกก็ต้องโหวตให้กับพิธานะครับถ้าดูตามนี้แล้วแกก็บอกว่าจุดยืนนี้ไม่เปลี่ยนแล้วครับจบแล้วต่อแต่นี้ขอไปนั่งสมาธิไปสวดมนต์ภาวนาเพื่อความสงบร่มเย็นที่วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชันมากราบหลวงพ่อสำริดประสิทธิโชคครับ เห็นไหมสาธุ นะแกบอกว่านี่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 แกบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคือโซเชียลเอาเอาของแกไปปฏิปต่อจับแพะชนแกะ นะเหมือนกับผมพูดให้ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านนั้นเนี่ยนะครับพูดมันปากกันไปเรื่อยยืนยันว่าไม่ใช่ความจริงความจริงมีสามข้อแล้วขอเข้าวัดแล้วแกคงหนักเลยนะครับโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแล้วก็ประกาศจุดยืนออกมาอย่างชัดเจนที่เหลือก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับว่าสวเสียงส่วนใหญ่ที่จับกันเป็นกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับอีกสองร้อยกว่าคนจะมีจุดยืนเป็นอย่างไรครับ หากคุณผู้ชมต้องการสนับสนุนยุคลสินค้าชุมชนแล้วก็ทีมข่าวเป็นปากเป็นเสียงของประชาชนนะครับวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำครับอันนี้คือหมูแดดเดียวทอด ชุดละสองร้อยห้าสิบบาทหมูแดดเดียวทอดนะครับขายมา สองถึงสาม ปีคงไม่ต้องบรรยายสรรพคุณแล้วนะครับว่าอร่อยขนาดไหนขายได้ทุกวันจนเป็นที่ยอมรับนะครับเพราะว่าเป็นสูตรเมืองน่านส่วนอันนี้ครับเป็นเนื้อแดดเดียวทอดชุดละสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับเลือกเนื้อสันในอย่างดีเท่านั้นนะครับที่จะเอามาทำให้กับคุณผู้ชมนะครับถ้าสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับหรือเข้าไปใน inbox กล่องข้อความหรือด้านล่างจะมีลิงก์ไลน์อยู่นะคุณผู้ชมครับก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อกับทางทีมงานแล้วก็ถามรายละเอียดต่างๆได้เลยนะครับอร่อยมากครับอันนี้เป็นสูตรจากเมืองปัวจังหวัดน่านทั้งหมูทั้งเนื้อทอดแล้วนะครับคุณผู้ชมเอาไปอุ่นรับประทานได้เลยเลือกของอย่างดีวันนี้ที่เอามาโปรโมทกับคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะครับเพราะว่า แม่ดีใจครับของชุมชนตอนนี้ขายมาต่อเนื่อง สองถึงสาม ปีคุณผู้ชมลองนึกดูนะครับเราขายออกไปคนก็ชมเข้ามาว่าอร่อยว่าชอบอย่างนั้นอย่างนี้ดีใจครับถ้าของไม่ดีจริงเนี่ยไม่มีทางขายได้มาระดับ สองถึงสาม ปียาวนานแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นเนื้อนะครับ เนื้อสีมันจะเข้มๆหน่อยเห็นไหมฮะหมักตามสูตรของคนน่านนะครับคนน่านนี่ทำกับข้าวอร่อยนะเป็นเนื้อแดดเดียวทอดสูตรเมืองน่านสูตรเมืองปัวครับชุดละสองร้อยเก้าสิบห้าสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับหรือถ้าเป็นหมูก็นี่ครับนะ อันนี้สูตรเมืองน่านของแท้เลยนะครับชาวบ้านชุมชนของจังหวัดน่านเป็นคนทำเลยนะครับเนี่ยฮะหมูจะสองร้อยห้าสิบนี่ฮะคุณผู้ชมครับ สั่งซื้อเข้ามานะรายละเอียดก็สอบถามได้นะครับ แน่นอนครับมันเป็นการสนับสนุนชุมชนนะครับสนับสนุนของท้องถิ่นที่ยิ่งกว่าซอฟต์พาวเวอร์อีกสำหรับคนไทยอาหารการกินนะครับและก็ช่วยทีมข่าวจ้างงานนะโลดแล่นเป็นปากเป็นเสียงขอบคุณคุณผู้ชมอย่างสูงนะครับของทุกอย่างที่เอามาขายล้วนแต่ได้รับผลตอบรับอย่างสูงเลยนะครับทั้งคุณภาพไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมอยากช่วยผมอย่างเดียวนึกออกไหมครับมันเป็นของที่ดีรสชาติดีสนับสนุนชุมชนนี่หมูนะหมูสีมันจะจางๆกว่าทำสดใหม่เสมอครับคุณผู้ชมสั่งมาเราค่อยทำนะครับทำแล้วก็ผลักออกไปส่งออกไปได้กินของใหม่แน่นอนโอ้โหดูเนื้อสิสูตรเมืองน่านนะต้องลองครับต้องลองถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยมันจะขายมาได้ยังไงคุณผู้ชมครับ สองสาม ปีผมลูกชายผมยังชอบทานเลยนะครับทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่เป็นประจำนะครับอันนี้เป็นหมูกับเนื้อนะครับหมูกับเนื้ออ่ะมาต่อกันที่นี่ครับ ไส้กรอกอีสาน นี่ฮะไส้กรอกอีสาน นี่สูตรยุคลเลยนะครับอันนี้คิดค้นกันขึ้นมาใหม่แล้วก็ได้รับการตอบรับจากคุณผู้ชมเนี่ยมากยิ่งขึ้นหากสนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับไส้กรอกเนี่ยจะชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเห็นไหมฮะเนี่ยนับดูมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าประมาณแปด เก้า สิบลูกอะไรแบบเนี้ยนะครับนะแต่ยังดิบอยู่นะอ่ายังดิบอยู่อันนี้คุณผู้ชมเอาไปทอดก็ได้เอาไปย่างก็ได้เอาไปอบก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะฮะนี่ฮะอันนี้สูตรยุคลเลยนะครับ นะผมทำข่าวแล้วก็คิดค้นสูตรกับข้าวอีกต่างหากนะครับไส้กรอกอีสานอันนี้ก็เป็นสินค้าน้องใหม่นะครับเพิ่งเพิ่งทำมาได้สักประมาณสองเดือนนะครับก็ก็ขายออกไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเป็นไส้กรอกหมูนะครับเปรี้ยวกำลังดีอ่ะเวลาส่งไปถึงคุณผู้ชมมันก็อาจจะมีน้ำออกหน่อยนะครับตอนฟรีซเนี่ยเราก็ฟรีซอย่างดีนะฮะนะเห็นไหมซีลอย่างดีแล้วก็แช่แข็งไว้แล้วก็รีบส่งให้คุณผู้ชมพอไปถึงคุณผู้ชมมันอาจจะคลายน้ำหน่อยไม่ต้องตกใจนะครับสามารถทานได้ตามปกติชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับลองดูครับผมทำข่าวซีเรียสจริงจังขนาดไหนเนี่ยนะครับของที่ผมจะเอามานำเสนอกับคุณผู้ชมเอามา ขายคุณผู้ชมมาว่ากันง่ายๆคุณผู้ชมก็คิดเอาเองละกันว่าผมจะต้องจริงจังแล้วก็ซีเรียสขนาดไหนและที่สำคัญสนับสนุนช่วยเหลือชุมชนแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านรายได้ส่วนหนึ่งก็เอามาหล่อเลี้ยงองค์กรข่าวนะครับเพราะว่าทำข่าวมีนักข่าวมีช่างภาพมีตากล้องมันต้องมีค่าใช้จ่ายต่างๆเกิดขึ้นด้วยนะครับมันเป็นโลกของของความเป็นจริงนะครับนี่ฮะนี่นี่อันนี้ไส้กรอกนะไส้กรอก ไส้กรอกอีสานนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอ้าวปิดท้ายสนใจหมูแผ่นครับหมูแผ่นจากชุมชนที่ นครปฐมครับชุดละ เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นอ่าอันนี้ก็จะราคาถูกหน่อยอร่อยมากครับกรอบแน่นอนทำสดใหม่แน่นอนคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะ ไปหมดเลยฮะช่วยเหลือชุมชนไม่ได้เฉพาะที่จังหวัดน่านบ้านเกิดผมนะครับบางครั้งผมไปทำข่าวไปรู้จักกับชาวบ้านตามชุมชนต่างๆและเห็นว่ามีของดีมีคุณภาพผมก็เอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมและก็เป็นการสนับสนุนชาวบ้านชุดละเก้าสิบเก้าเท่านั้นนะครับหมูแผ่นนะหมูแผ่นกรอบมากนะครับเคี้ยวไปเนี่ยจะกินกับข้าวจะกินเป็นกับแก้มจะทานเล่นเนี่ยได้หมดนะครับและย้ำว่าของทุกอย่างที่เอามาขายนั้นมีคุณภาพแน่นอนนะครับสนับสนุนชุมชนทีมข่าวอย่างแน่นอนไทยช่วยไทยครับ ชุดละเก้าสิบเก้าหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจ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 เข้ามาหรือไม่ก็เข้าไปในกล่องข้อความหรือด้านล่างครับไม่ว่าจะ YouTube หรือว่า Facebook จะมีลิงก์ไลน์อยู่นะครับคุณผู้ชมก็สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อพูดคุยกับทางทีมงานในลิงก์ไลน์ได้เช่นเดียวกันนะครับผมยุคลวิเศษสังก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมอย่างสูงที่ช่วยกันสนับสนุนของดีมีคุณภาพที่ผมจัดสรรคัดสรรเอามานำเสนอให้กับคุณผู้ชมขอบพระคุณแทนชาวบ้านขอบพระคุณแทนทีมข่าวขอบพระคุณแทนตัวเองอย่างสูงเลยครับคุณผู้ชมครับ